เหตุผลที่มาที่อัครบุตรนะคะก็เป็นเพราะว่ารู้จักอยู่แล้วค่ะแล้วก็รู้ว่ามีแผนกนี้คุณหมอก็น่ารักแล้วก็เชี่ยวชาญทางด้านนี้ด้วยค่ะ เหตุผลที่มาเก็บไข่ก็ด้วยอายุด้วยอะค่ะแล้วก็คุณแม่บอกว่าเผื่อไว้นะลูกเพราะว่าแม่ก็อยากมีหลานเหมือนกัน <laughs> ก็เลยแบบว่าตัดสินใจว่าถ้าเกิดว่าสายกว่านี้เนี่ยอายุก็ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเนาะก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราไม่รีบฝากเนี่ยอาจจะไม่นานนี้ก็อาจจะฝากไม่ได้ก็เลยรีบมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะหมออาจารย์นิชมนนะคะ วันนี้คุณแคทมาปรึกษาฝากไข่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นห่วงนิดนึงด้วยด้วยอายุของตัวเองอะเนาะ <laughs> แต่แบบคุณแม่ก็อยากจะให้ฝากไข่ก็เลยแบบว่าอ่ะตัดสินใจมาปรึกษาดีกว่าค่ะมีขั้นตอนอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวหมอจะขออนุญาตแนะนำเรื่องการฝากไข่นิดนึงนะคะ การฝากไข่เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการฝากเซลล์สืบพันธุ์ของเราเพื่อไว้
อืม
ใช้ในอนาคตกับสามีในอนาคต หรือว่าสเปิร์มในอนาคตของเราทีเนี้ยเพราะว่าหลักการก็คือว่าเมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะคะคุณภาพแล้วก็จำนวนของฟองไข่เนี่ยมันก็จะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วยิ่งเราฝากไข่เร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเพราะว่าคุณภาพแล้วก็จำนวนเนี่ยเราก็จะยิ่งได้เยอะกว่าตอนที่เราอายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ยิ่งดีอืม ฮิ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 
ก่อนที่เราจะฝากไข่เราก็ต้องมีการประเมินค่าฮอร์โมนรังไข่ก่อนเนาะว่าคุณแคทตอนเนี้ย
อืม
ที่อายุเท่านี้เนี่ยคุณภาพไข่แล้วก็จำนวนไข่เป็นยังไงรวมถึงเดี๋ยววันนี้ค่ะหมอก็จะต้องขออนุญาตอัลตราซาวด์ดูด้วยว่า
อืม อืม
ฟองไข่ตั้งต้นของคุณแคทเนี่ยเหลือมากหรือน้อยแค่ไหน ค่ะทีนี้ขั้นตอนของการฝากไข่ก็คือเมื่อประจำเดือนมาเนี่ยเราก็จะมีการเริ่มฉีดยากระตุ้นไข่ก็คือคุณแคทจะต้องฉีดยาเอง
อืม อื มโอเคได้ได้ได้
<laughs> ได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะฉีดยาเนี่ยค่ะก็จะฉีดประมาณ total ประมาณสัก แปดถึงสิบเอ็ด วันในช่วงนี้ค่ะหมอก็จะมีการนัดมาอัลตราซาวด์เป็นระยะเพื่อดูว่าฟองไข่มันโตดีไหม
ค่ะ อืม
เมื่อโตดีแล้วหมอก็จะกำหนดวันเก็บไข่
อืม
อ่าวันเก็บไข่ก็เตรียมตัวมาเก็บไข่
ค่ะ
ค่ะซึ่งที่เราก็จะเป็นการเก็บไข่แบบให้คุณแคทหลับไม่มีการเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้น
อืม อืมอืม
ค่ะ หลังจากเก็บพอตื่นดีก็สามารถกลับบ้านใช้ชีวิตตามปกติได้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มทำอัลตราซาวด์กันแล้วนะคะเชิญเลยค่ะ
อ๋อ อืม ไม่เจ็บใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
เฮ้สวัสดีค่ะใช
คุณแคทเจอกันอีกแล้ว <laughs> เป็นยังไงบ้างคะฉีดยามา
่ค่ะ อืดค่ะ <laughs> แต่เป็นเรื่องปกติเนาะ
<laughs> ใช
เห็นบอกว่าแบบจะแบบเหมือนท้องอืดๆนิดนึง
่ อ่าใช่อันนี้ก็จะเป็นอาการปกตินะคะหลังจากฉีดยาไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มมีแบบอืดท้องบางคนจะรู้สึกว่าใส่กางเกงยีนแล้วมันคับคับฟิตฟิตอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ขับค่ะ กลัวแบบ เอ๊ะ อ้วนขึ้นหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ นี่คือ side effect นิดหน่อยเนาะ
ค่ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยดีด้วยซ้ำเพราะว่าแสดงว่าไข่จะเริ่มโตดี
ดีค่ะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราอัลตราซาวด์ดูกันว่าฟองไข่ตอบสนองเป็นยังไงบ้างนะคะ
วันนี้มาอัลตราซาวด์ครั้งที่สองนะคะ จะดูซิว่ายาเนี่ยแบบตอบสนองยังไงบ้าง จะมีไข่เพิ่มไหมหรือยังไง สู้ๆ คอยฟังผลกันแล้วกันค่ะ <laughs>
เอาละค่ะสำหรับการอัลตราซาวด์วันนี้นะคะของคุณแคทก็ไข่เริ่มโตระดับหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมียาฉีดกันต่ออีกนิดหน่อยค่ะก็โปรแกรมจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวหมอจะให้เริ่มฉีดยาต่ออีกสามวันนะคะแล้วก็สองวันนี้จะมีเพิ่มยากันไข่ตกด้วย
โอเค
ทำไมเราต้องฉีดยากันไข่ตกเพราะว่าบางทีไข่ใบใหญ่อะค่ะเดี๋ยวมันจะตกไปก่อนอ่าเราก็เลยจะต้องมีฉีดยากันไข่ตกไว้ด้วยนะคะ
อ๋อ อือฮึ
ส่วนวันนี้จะเป็นยาฉีดบังคับให้ไข่ตกแล้วเราก็จะนัดเก็บไข่กันประมาณวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณพยาบาลเขาจะสอนรายละเอียดวิธีการฉีดยานะคะแล้วก็คุณแคทก็สำคัญมากเลยก็คือพยายามฉีดยาให้ตรงห้ามขาดห้ามลืมเลย
อืม โอเค ได้ อืม โอเค
ค่ะแล้วเราจะเจอกันประมาณวันอาทิตย์เช้านะคะ
โอเคได้
ค่ะคุณแคทมีคำถามอะไรไหมเอ่ย
อ๋อ ถ้าเกิดว่าก่อนเก็บไข่อะไรอย่างงี้จะต้องมีการเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะเรื่องอาหารเนี่ยสามารถทานได้ตามปกติเลยค่ะทานอาหารครบห้าหมู่ตามปกติแต่ว่า
อือฮึ
หลีกเลี่ยงอาหารที่พวกไม่สุกไม่สะอาดที่จะทำให้ท้องเสียหรือว่าเจ็บป่วยไม่สบายอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค
เนาะส่วนอื่นๆก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติขอแค่ว่าในช่วงเนี้ยไข่เริ่มจะโตระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปกระโดดโลดเต้นอย่าไปตีลังกา
<laughs> อืม
<laughs> อย่าไป dance มาก
มีคอนเสิร์ตคืนก่อนมาเก็บไข่ด้วย
เอาเหรอคะ เพราะว่าแบบถ้าถ้า dance มากบางทีเราจะหน่วง
<laughs> ค่ะ อ่าโอเค
อะไรอย่างเงี้ยเออ
โอเค จะพยายามเต้นน้อย
<laughs> ได้เลยค่ะ
ๆ <laughs> อาหารเออแล้วก็เครื่องดื่มกาแฟอะไรอย่างนี้
อ๋อ กาแฟพอทานได้ค่ะแต่ว่าแนะนำงดพวกเอองดพวกแอลกอฮอล์บุหรี่อะไรพวกเนี้ยงดเลย
ได้ แอลกอฮอล์ไม่ โอเค ครั้งที่สองที่มาก็ก็ก็แค่กังวลว่าแบบไข่จะแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคืออาจจะจริงๆแล้วก็เลทไปนิดนึงที่จะมาฝากไข่เนาะจริงๆคุณแม่อยากจะให้มาฝากฝากไข่ตั้งแต่สามสิบกว่าแล้ว แต่ก็ก็คิดว่าเอ๊ะก็คงจะไม่จำเป็นมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คิดช้าไปหน่อยนึงอะค่ะ ก็แนะนำสาวๆนะคะที่ยังอายุน้อยๆอยู่ให้ฝากไข่ไว้เผื่อกันแล้วกันนะคะ อายุน้อยๆเนี่ยไข่จะได้เยอะๆเพราะว่าพออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไข่มันก็จะน้อยลงโอกาสที่จะเจอไข่ที่แบบสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยค่ะให้มาฝากไข่เร็วๆค่ะวันนี้มาฝากไข่แล ค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆ
สวัสดีครับ ธนพัฒน์อัครปรีดากุลครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนประจำศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากอัครบุตรครับ ครับ หลังจากที่เราได้ไข่นะครับ จากที่คุณหมอเก็บมาทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะนำไข่นะครับทั้งหมดที่เก็บได้เนี่ยไปเลี้ยงในตู้เลี้ยงตัวอ่อนก่อน ซึ่งที่จะให้น้องไข่เนี่ยมีการที่จะเซตตัวพักตัวสักระยะหนึ่งก่อน จากนั้นนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็จะนำเอาไข่นะครับออกมาย่อยนะครับ เพื่อให้ดูว่าเป็นระยะที่สามารถปฏิสนธิได้ทั้งหมดกี่ใบ เป็นไข่อ่อนทั้งหมดกี่ใบครับ หลังจากที่เราอุ่นไข่ไว้ได้จนครบเวลาแล้วนะครับ เราก็จะนำไข่ทั้งหมดที่เราอุ่นไว้เนี่ยมาทำการย่อยเอาเปลือกไข่ออกนะครับ เพื่อที่จะ เอาไข่ที่ผ่านการย่อยแล้วเนี่ยมา แช่ลงไปในอุปกรณ์พิเศษนะครับ แล้วก็เอาไปรักษาสภาพนะครับ อยู่ใน แก๊สไนโตรเจนเหลวนะครับ เพื่อคงสภาพของไข่ให้มีความสมบูรณ์ต่อไปครับ คุณแม่หลายๆคนจะกังวลนะครับว่าเมื่อเก็บไข่ไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเก็บไข่ไว้ได้นานแค่ไหนนะครับ ก็คือ ไข่นะครับเมื่อผ่านกระบวนการแช่แข็งแล้ว ไข่ก็จะสามารถใช้งานได้ตลอดไปเลยครับ สมมุติว่าคุณแม่เก็บไข่ที่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ เมื่อเรานำไข่ใบที่ถูกเก็บไว้เนี่ยมาใช้งานไข่ก็จะเสมือนกับ คุณแม่ได้เก็บไข่ตอนอายุ ยี่สิบห้า ครับ
สบายใจนะที่แบบว่าได้เก็บไข่แล้วอะไรเงี้ยแต่คือจะเป็นเป็น process ที่แบบไม่น่ากลัวเลยอะค่ะคือบางคนบอกอุ๊ยฝากไข่แล้วมันจะเจ็บไหมจะปวดท้องไหมคือ คือไม่รู้สึกอะไรเลยอะค่ะคือก็วางยาสลบเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือมันจะไม่เจ็บไม่อะไรเลยฟื้นขึ้นมาก็คือแบบก็ปกติไม่ไม่เหมือนแบบว่าได้พักผ่อน <laughs> เหมือนได้หลับไปแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกแบบสบายใจมากไม่น่ากลัวเลยค่ะพยาบาลคุณหมอทุกคนที่อยู่ที่นั่นที่แบบน่ารักมากๆแล้วก็แบบจะคอยบอกตลอดแบบ step ทีละ step ว่าแบบจะต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้เร็วมากเร็วมากๆแล้วก็ คือเห็นว่าแบบ แค่สิบนาทีสิบห้านาทีเองอะค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือมันเป็นเป็นอะไรที่แบบ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วไม่น่ากลัว อืม ใครที่ยังกังวลเรื่องการฝากไข่เนี่ยมันไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลยค่ะ มันไม่น่ากลัวไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรเลยค่ะ คือการที่เราฝากไข่อะเราก็ คือยิ่งถ้าเกิดว่า สามสิบ อัพเนี่ย แนะนำเลยให้ฝากคืออย่าปล่อยทิ้งไว้ให้นาน เพราะว่ายิ่งนานไข่ก็จะยิ่งน้อยโอกาสที่เราจะได้เก็บแล้วคือเก็บแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบไข่จะสมบูรณ์หรือแบบ healthy ทุกใบ เพราะฉะนั้นนี่คือ อายุ สามสิบ อัพเนี่ยถ้ายังไม่มีครอบครัวยังไม่มีแฟน เก็บไว้เถอะมันมันเป็นการที่แบบ เผื่อเอาไว้ คือจริงๆรู้สึกแบบคุณแม่เองก็อยากจะให้ฝากไข่ตั้งแต่สามสิบกว่าแล้วก็ไม่ยอมฝากเพราะว่าแบบ ก็ยังไม่แต่งงานยังไม่มีแฟนยังไม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้คิดว่าอยากจะมีครอบครัวตอนนั้น ซึ่งมีความรู้สึกว่าโหถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยสามสิบกว่าเนี่ยคือจะรีบเก็บเลยค่ะเพราะว่า สามสิบกว่าเนี่ยบางทีไข่จะเยอะยิ่งเยอะยิ่งดีอะค่ะเพราะว่าโอกาสในการที่ในอนาคตเราอยากจะมีครอบครัว โอกาสที่เราจะมีลูกได้เนี่ยมันจะมากขึ้น แนะนำเลยค่ะถ้าสามสิบกว่าเนี่ย เริ่มเริ่มฝากไข่ได้แล้วอะค่ะอย่าอย่าปล่อยเวลาให้แบบนานเกินไปอืม